เอาหีลง <laughs> รถขาพี่น้องเอ้ย
หนัก
เบิ่งหายเบิ่งดีนำกันพุ่นน่ะโอ้อันตราย
ลืมเหรอ
เอาหีลง
อ่าไปมานะเอาออกแล้วนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
ค่อยไปไล่เอาหนังมาซะ
โอ้ไก่บ้าน
บนผมนะลุง
เรียกมันแน่นในกันจะว่าลมนึงพักลงไว้
ไปนำมาซะไล่อะไรนั่น
แล้วเลย
ตอนนั้นเลยนี่
ผมหวานปาก
เออข้าหูกินมันต้นกินมันต้นพี่น้องโอ้โห
ผู้จับกองก็จับกอง <coughs> เฮ็ดหยังก็ต้องมีอันซุมพี่น้องเอ้ย <laughs>
มามาเอาซะเฮิมซะมา
ต้นกล้วยอะเนาะ
เออได้ได้โหนก่อ
เมฆ
หีน่ะนะ
เรียกตาเรียกเรียกดี
รถเขาคืนมันบ่เปียกเลยเนาะ
จะเข้าเลยพี่น้อง
อดทนอดทน
กินง่ายนะกินง่ายนะ
เขามีอย่างนี้
คอยว่าเอาออกเอาไฟให้บ่ได้
ไปไปเลยยุ่นหอยนะ
ฮะเอาไปห้วยกระซ่าน้ำซะอีก
หอยหอยนั่นเลยนะ
เก็บหินไปเท่าดิหินนะหิน
ให้จะคุ
เอาหินมาใส่ละ
เออเอากี่นิดออกกัน
หินคือเอาหินใส่ให้โอ้ย
กี่นิดออกเบิดก็ไปได้เฮีย
น้ำข้าวแล้วก็ไป แล้วเรามาที่เนี้ย
อืมนี่เนาะ
อ่าก็มีกี่หินมั้งเนี่ยข้าวกี่ต้มอยู่ที่เนี่ย
เฮ้ยจบอ่ะ
เอาหินใส่ดิ
มาแป้งห่างก็
<laughs> ลุงจุนเก่าหัวแล้วสู
มันมีน้ำเนาะ เนี่ยมันเท้ากี่ต้มมาใส่
อ้าวฮีด เอ้าเอา ละลายแล้ว
ไปแล้วได้ก็หยุด
มันดูหูเจ้าแห้งน่ะ
<laughs>
บ่อยู่ติก็อยู่ให้นะติ
อีกแล้วอีกแล้ว อันนี้กำลังบ้วงบ้วงจีนเนี่ย
บ่เขาเฮ็ดบ่แล้ว
กินแบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย
โอ้บ่ได้สดน้ำหน่อยเนาะ
ดุนซอยบักไล่นะ
สอบพ่อปลา
มันตอนไร้โหดนะ
สอบพ่อปรากฏเห็นเนี่ย
อืมเอาลากเข้าไป
นี่ให้นี่น่ะ
อย่าลืมไปดู
เอาระวังกลางคาคอเด้อพี่น้องเด้อ ได้กินน้ำมุ่นเนี่ยกลางคาคอแล้วนะ เอามาเขากองทำแม่ลุง เอ้ย
อืม
มาหน้าตุ้งก็มาเขากองนะวะ
มามา
เอาเอา
เย็น
บ่ยากหรอกก่อนเนี่ย
เฮ้ยบอก บ่อยาก
ใกล้มาแล้วจ้า
ผมเลยเนาะ เด้อ
อันนี้ อันนี้แฮเป็นแม่ครัวอันเนี้ย เออเพิ่นกำลังคั่วป้าไปจัดอาหารเที่ยง สามโมงแล้วพี่น้องพาได้กินข้าวสวยเหือ ตายแหะ มื้อเช้านี้มากินง่ายนะ สิบโมงกินข้าวง่าย
เป็นไงดิ
อืม ผู้ซักเป้าก็ซักเป้าเด้อพี่น้อง
ไอ้โซ่เนี่ย
แก้มมาซักปลา
โซ่เนี่ย
ว่าใครนี่เนาะ ใครก็คิดเลย
มาก็หลายจ่าให้เนาะป้าเนาะ
ใครก็เอาใส่นะบังรับนะ
โอ้โอ้เนาะลืมตัดบังมาต่างหากเนาะ ไข่มันเอาซะบังมาต่างหากล้ำอืม
เขาคมบ่ คมเลยบ่ นี่ป้าใส่เหียนบ่
อืมไปไหน
รับต่างหากก็ได้ขี้มันนะ
คิดว่ามันนะ
ก็เงยหน้าได้ว่าสุกุมตาแต่ใส่ป้าแล้วว่า
ใจเย็น
อืม
นะ
อันนี้มาแต่บ้านนั้นห้วยค่าอะไรนี่มันธรรมดาเลยวิชาการหมกเรื่องอะไรเนี่ย
กันลุกเลย
อืม
ตอนนี้เดี๋ยว
หังสีกับหังสีป้าสมพี่น้อง